นี่มาต่อกันที่ความ limited อีกหนึ่งรุ่นค่ะ นั่นก็คือ New Dax ค่ะ นี่อยู่ตรงนี้เลยนะคะ ตัวนี้ก็เป็นรุ่น limited นะคะ ซึ่งเป็นการ cross brand กับ Tamiya นะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าเป็นแบรนด์ดังของแบบของเล่นญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งแบบว่าใครที่เป็นอยู่ในยุค 90 นะคะ จนถึงปัจจุบันนี้บอกเลยว่าต้องรู้จักแบรนด์ Tamiya นะคะ อันนี้ก็เป็นการ cross brand กันระหว่างHonda นะคะกับ Tamiya ทำรุ่น limited รุ่นนี้ออกมาก็คือรุ่น New Dax นั่นเองค่ะ บอกเลยว่าเมื่อกี้เนาะพาไปดูรุ่นที่แบบ limited จำกัดจำนวน100คันพันคันไปละ ใครที่บ่นว่าแบบโหทำออกมาจำนวนจำกัดทำให้อยากได้แล้วไม่ได้ มาจองรุ่นนี้นะคะ อันเนี้ย unlimit จำนวนไม่จำกัดแต่คุณต้องจองให้ทัน จองให้ทันอะไร จองให้ทันในงาน Motor Show นี้นะคะ วันนี้ที่เซลล์พี่นกมาเป็นวันที่ 30 นะคะ แต่ว่างานเนี่ยอยู่ถึงวันที่ 2 เมษายนนี้ ดังนั้นเนี่ยคุณจองให้ทัน อย่าบอกนะว่าไม่มีเวลามางาน เขาจองได้ 3 ช่องทางค่ะ 1 ก็คือจองในงาน Motor Show แบบนี้ได้เลยนะคะ มาในงานก็จองในงาน 2 คุณสามารถจองออนไลน์ได้นะคะ ผ่านเว็บไซต์ของ Honda นะคะ สามารถจองได้เลย 3 คุณสามารถจองได้ที่ Club House นะคะ ในพื้นที่ของคุณได้เลย จองได้เลย อันนี้แค่จองในช่วงเวลาที่ Motor Show จัดงานอยู่นั่นก็คือ จนถึงวันที่ 2 เมษายนนะคะ ถ้าคุณจองทัน อันนี้ผลิตให้ตามการจองค่ะ แล้วอย่าบ่นอีกนะว่าผลิตน้อย ผลิตจำนวนจำกัดมีให้แล้วนะคะ จองให้ทันเวลาเท่านั้นนะคะ กับตัว New Dax ค่ะ ราคานะคะอยู่ที่ 99,900 บาทค่ะ เดี๋ยวให้ดูรถรอบคันกันเลยค่ะ ตัว Dax นะคะ ST 125 ตัวนี้อย่างที่บอกเป็น cross brand กับ ค่าย Tamiya นะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าแต่งออกมาด้วยโทนสีน้ำเงิน คือของเขามีความพรีเมียมมากๆนะคะ นี่ดูตัวท่อนะคะ ก็จะมีคำว่า ST 125 แล้วก็มีคำว่า Tamiya อยู่ รวมถึงตรงเครื่องตรงนี้นะคะ ตรงส่วนตรงคอตรงนี้ แล้วก็โลโก้ปีกนกตัวนี้นะคะ เป็น special ของปีกนกของคับเฮานั่นเองค่ะ นี่ตัวนี้เลยนะคะ จองรุ่น limited ตัวนี้นอกจากจะได้ในส่วนของตัวโลโก้ cross brand ของ Tamiya แล้วเนี่ย คุณยังได้หมวกกันน็อกของ H2C ค่ะ นี่เลย นะคะ เป็นหมวกกันน็อกของ H2C สีเทานะคะ หรือสีบรอนซ์นั่นเอง ก็เป็น ลาย Tamiya เช่นเดียวกัน Limited Edition ขนาดนี้ จองให้ทันนะ บอกเลยว่าตัวนี้ไม่จำกัดจำนวนผลิตเรื่อยๆ แต่ไม่ได้หมายความว่าผลิตตลอดเวลานะ ปิดรับจองก็คือหมด Motor Show ก็คือปิดรับแล้ว ดังนั้นมาจองให้ทันนะคะ มาพาเพื่อนมาก็ยังจองได้นะคะ ขับกันเป็นก๊วนเนาะแล้วก็ถือว่าแบบเป็นคืออันนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่โดยปกติเนี่ยจะผลิตระบุจำนวนพันคันร้อยคันเท่านั้น แต่อันนี้คือ unlimit ค่ะจำกัดแค่เวลาเท่านั้น นั่นก็คือตั้งแต่ Motor Show จนถึงวันสุดท้ายนะคะ นั่นคือวันที่ 2 จองกันให้ทัน